เอาเอ สงกรานต์ไม่กลับบ้านเหรอ
อยากกลับอยู่นะพี่ แต่ปัญหามันคือว่า เงินในบัญชีผมมันมีแค่ห้าร้อยดิพี่จะกลับบ้านเนี่ยค่ารถมันเจ็ดร้อย
ขาดสองร้อย
เออนี่ผมว่าเนี่ยว่าจะยืมพี่สักห้าร้อยได้ปะล่ะ
<laughs> พี่ก็ไม่มีตังค์ เอาเอาเอางี้ ใหญ่อย่างงานเยอะ งานใช่แล้วใจดีด้วยนะ
ใหญ่เหรอ แกจะให้ยืมเหรอพี่
เออลองโทรดูก่อน นะพี่เข้าห้องน้ำก่อนเรื่องยืมตังค์เนี่ยมันปวดฉี่เลยอะพี่
ใหญ่อะ ลอง ไปละ
อ่ะว่าไงน้อง
พี่ใหญ่ พอดีผมจะกลับต่างจังหวัดอะว่าจะยืมพี่สักห้าร้อยได้ไหมเนี่ย
โอเอ พี่ไม่ค่อยสบายอยู่เอ
เอ้าเป็นไรพี่
ตัวร้อนเนี่ย โอ้ทั้งหน้าทั้งตานี่ร้อนหมดแล้วเนี่ยตาก็ร้อนเลยโอ้โหหายใจไม่ค่อยออกเลยอะ
ว่าพี่รีบไปหาหมอดีกว่ามั้งพี่
แต่ไปอยู่แต่ มันตังค์เนี่ย
ไม่งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเอาเอาทำผมไปก่อนพี่พี่ส่งหมายเลขมาเลยพี่
เออเออเออขอบใจมากเองขอบใจมาก
ใครยืมใครวะเนี่ย อ้าว
เป็นไงเอเรียบร้อยพี่ใหญ่ใจดีแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยกับผีเลยพี่
เขาให้ยืมมะ
ให้ผมโทรไปยืมแกนะ
เออ
ไม่มาทำไมผมให้แกยืมวะ เออพี่ หมดเลยห้าร้อยผมเนี่ย